بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่ามัดดะลีลุอะลาตักดีมิอุษมานบะอดะฮุมาฟิลคิลาฟะห์นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงการขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นคอลีฟะห์ของซอฮาบะห์ทั้งสองท่าน นั่นคือก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับตามมาด้วยท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซึ่งคอลีฟะห์ท่านที่สามคือท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับเชคจึงถามบอกว่ามีหลักฐานอะไรบ้างที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ยกให้ท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุขึ้นเป็นคอลีฟะห์ต่อจากท่านอบูบักรและก็ท่านอุมัรนั่นเองนะครับมีหลักฐานไหมเชคตอบบอกว่าอันอะดิลละตุอะลาซาลิกะกะซีเราะห์เชคบอกหลักฐานในเรื่องนี้มีอยู่มากเหลือเกินนะครับมินฮามาตะกัดดัมทั้งที่กล่าวมาแล้วในข้างต้นที่เราเรียนรู้กันมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ วะมินฮาหะดีษุกะอบิบนิอุจเราะห์นะครับและก็ยังมีหะดีษอีกบทหนึ่ง ซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่าน กะอบอิบนุอุจเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنة فقربها มีวันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงฟิตนะห์ความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า และท่านรอซูลยังได้บอกอีกว่าเหตุการณ์เหล่านั้นมันใกล้ที่จะเกิดขึ้นแล้ว ฟะมัรรอจุลุนมุกันนะอุนรอซุฮูท่านรอซูลบอกในช่วงเวลานั้นที่เกิดฟิตนะห์ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมาโดยที่ศีรษะของเขาถูกคลุมไว้ ศีรษะของชายคนนั้นเนี่ยคลุมถูกคลุมเอาไว้ ฟะกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านรอซูลก็พูดขึ้นบอกว่า ฮาซาเยามะอิดินอะลัลฮุดาชายผู้นั้นณวันนั้นเขาได้อยู่บนทางนำแปลว่าชายคนนั้นคือคนที่ดีและคนคนนั้นคือคนที่ได้รับทางนำและยืนหยัดอยู่บนทางนำฟะวะซับตุฟะอะคัซตุบิฎบะออุษมานท่านกะอบอิบนุอุจเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านบอกว่าพอฉันได้ยินคำพูดนั้นจากท่านรอซูลเนี่ย ก็รีบลุกขึ้นทันทีแล้วก็จับแขนของท่านอุสมานไว้เลย แล้วก็หันไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุมมัสตักบัลตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกุลตุฮาซา ท่านท่านกะบอกพอท่านรอซูลพูดเช่นนั้นแล้วเนี่ยฉันก็ลุกขึ้นแล้วก็รีบจับแขนทั้งสองของท่านอุสมานแล้วก็หันไปหาท่านรอซูลแล้วถามท่านรอซูลบอกท่านรอซูลที่ท่านรอซูลหมายถึงชายที่ถูกคลุมศีรษะเนี่ยหมายถึงคนคนนี้ใช่ไหมหมายถึงใครพี่น้องหมายถึงท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานใช่ไหมท่านรอซูลก็ตอบบอกว่าฮาซานั่นแหละชายผู้นี้แหละนะครับที่เขาได้รับการปกป้องในวันดังกล่าวและมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้อง รายงานโดยท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับท่านได้เล่าบอกว่านำได้เล่าบอกว่ากอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกล่าวแก่ใครพี่น้องกล่าวแก่ท่านอุสมานเป็นการเฉพาะบอกว่ายาอุสมานอุสมานเอ๋ยอินวัลลากัลลอฮุฮาซัลอัมรเยามันหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบหมายการปกครองนี้ให้แก่เจ้าในวันใดวันหนึ่งแล้วแล้วก็หมายความว่าอุสมานหากว่าหลังจากนี้ในภายภาคหน้าเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาให้เจ้าเป็นผู้ปกครองเนี่ยเห็นไหมครับฟะอาราดะกัลมุนาฟิกูนอันตัคละอะกอมีซะกัลลซีกัมมะซะกัลลอฮุ และเมื่อถึงวันนั้นพวกมุนาฟิกต้องการที่จะถอดเสื้อนี้ หมายความว่าอะไรถอดเสื้อที่นี่ในหมายความว่าต้องการที่จะปลดเจ้าจากการเป็นคอลิฟะห์เนี่ยซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สวมใส่มันให้แก่เจ้าแปลว่าเป็นอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ เลือกให้เจ้าเป็นผู้เป็นคอลิฟะห์เป็นผู้ปกครองในช่วงเวลาเวลาในช่วงวันนั้นเนี่ย ในช่วงวันเวลาเหล่านั้นเนี่ย หากว่าพวกเขาต้องการที่จะปลดเจ้าต้องการที่จะถอดถอนเจ้าจากการเป็นคอลิฟะห์เนี่ยรอซูลสั่งบอกว่าฟะลาตัคละฮูอุสมานเจ้าอย่าได้ยอมนะ เจ้าอย่าได้ถอดมันออกนะและท่านรอซูลก็พูดซ้ำถึงสามครั้งเดียวกันอุสมานเจ้าอย่าได้ถอดมันออกคืออย่าได้ยอมที่จะลงจากการเป็นผู้นำเพราะอะไรพี่น้องเพราะท่านรอซูลรู้ว่าท่านอุสมานเป็นซอฮาบะห์ที่ยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องอยู่บนทางนำและจะเป็นผู้ที่ปกป้องบรรดาผู้ศรัทธาให้รอดพ้นจากความเลวร้ายนั่นเองนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือหนังสือสุนันนะครับของท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์นั่นเองนะครับและหนังสือของท่านอิหม่ามติรมิซีในญามิอะห์ของท่านอิหม่ามติรมิซีด้วยกันและก็หนังสือซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามอิบนุฮิบบานนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับและเชคก็กล่าวต่อในตอนท้ายบอกว่าวะอัจมะอะลาบัยอะติฮิอะฮลุชชูรอซุมมะซาอิลุศศอฮาบะห์วะอัวลุมันบายะฮุอะลีอิบนุอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุบะอดอับดุรเราะห์มานอิบนุเอาฟินซุมมันนาสุบะอดะฮูและที่สำคัญอีกประการหนึ่งเป็นหลักฐานประการที่สามนั่นก็คือมติเอกฉันท์ของบรรดาซอฮาบะห์หกท่าน บรรดาซอฮาบะห์หกท่านที่ได้ทำการปรึกษาหารือกันซึ่งเป็นคนที่ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเป็นคนเลือกขึ้นมา เรียกว่าอะไรอะห์ลุชชูรอ เราเคยได้ยินคำว่าชูรอใช่ไหมครับคำว่าชูรอหมายถึงการปรึกษาหารือกันซึ่งซอฮาบะห์หกคนเนี่ยเป็นซอฮาบะห์ที่ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบในขณะที่ท่านนำละหมาดเนี่ยท่านถูกแทงใช่ไหม เลือดไหล และท่านก็นำละหมาดใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านได้สั่งเสียว่าสั่งเสียกับใครสั่งเสียกับลูกชายคือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าให้ไปบอกข่าวแก่ซอฮาบะห์หกคนต่อไปนี้ และพวกเจ้าก็เลือกกันว่าใครใครในหนึ่งจากหกคนนี้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นคอลิฟะห์ต่อหลังจากฉัน ซึ่งหกคนนั้นเป็นซอฮาบะห์ที่ท่านอุมัรเลือกขึ้นมาและเป็นหกคนที่ยังคงมีชีวิตหลงเหลืออยู่จากบรรดาซอฮาบะห์ที่ท่านรอซูลเคยแจ้งข่าวดีว่าจะเป็นชาวสวรรค์ ใครพี่น้องหนึ่งท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานสองท่านอะลีบินอบีตอลิบสามอัซซุบัยรอิบนุอาวามสี่ตัลฮะบินอุบัยดิลละห์ห้าอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟหกซะอดอิบนุอบีวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมท่านอุมัรเลือกขึ้นมาหกคนบอกเจ้าไปจัดการให้หกคนนี้ปรึกษาหารือกันว่าใครที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นคอลีฟะห์ แต่ปรากฏว่าพอหกคนนี้ทราบข่าว เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ท่านซุบัยรอิบนุอาวามบอกฉันสละตำแหน่งให้ท่านอาลีบินอบีตอลิบ ท่านตัลฮะบินอุบัยดิลละห์ บอกฉันสละตำแหน่งของฉันให้ใคร ให้ท่านอุสมานบินอัฟฟานท่านซะอดอิบนุอบีวะกอสบอกฉันสละตำแหน่งให้แก่ท่าน อับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟเพราะทั้งสามท่านต่างเห็นว่าสามท่านนั้นมีความประเสริฐมากกว่าพวกเราใช่ไหมครับแสดงว่าตอนนี้เหลือกี่คนแล้ว เหลือสามคนก็คือใครก็คือท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุแล้วก็ท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟรอฎิยัลลอฮุอันฮุฉะนั้นหกคนที่กล่าวมาทั้งหมดนี้บรรดาอุลามะเรียกว่าอะห์ลุชชูรอคือองค์ประชุมที่ท่านอุมัรได้แต่งตั้งได้เลือกขึ้นใช่ไหมครับแต่พอในตอนแรกแล้วก็สละสิทธิ์กันเหลือสามคนพอเหลือสามคนแล้ว ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟก็รู้ว่าสองท่านนั้นคือท่านอุสมานและท่านอาลีนั้นเป็นคนที่มีความประเสริฐมากกว่าท่านและเป็นคนที่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่าท่านท่านอุสมานเป็นอะไร เป็นลูกเขยท่านรอซูลท่านอาลีเป็นอะไรเป็นลูกเขยและเป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านรอซูลแต่ท่านอุสมานแต่งงานกับลูกสาวท่านรอซูลกี่คนสองคนใช่ไหมครับสองคนคราวนี้ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟจึงบอกว่าดังนั้นฉันขอสละสิทธิ์ ทำไมฉันขอถอนตัวและฉันจะเป็นคนกลางในการที่จะสอบถาม ความคิดเห็นของบรรดาซอฮาบะห์ ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟใช้เวลาสามวันสามคืนเดินเข้าไปทุกบ้านของบรรดาซอฮาบะห์ถามความคิดเห็นของบรรดาซอฮาบะห์ถึงความประเสริฐของท่านสองคนนี้ของซอฮาบะห์สองคนนี้ซึ่งไม่มีซอฮาบะห์คนใดปฏิเสธถึงความประเสริฐของซอฮาบะห์ทั้งสองคนคือท่านอุสมานและท่านอาลีบินอบีตอลิบแต่บรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดต่างเห็นตรงกันว่าผู้ที่เหมาะสมณเวลานั้นมากที่สุดคือใคร ท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุจึงจบลงด้วยกับการที่ว่าท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟจับมือท่านอุสมานและให้สัตยาบัน ให้สัตยาบันว่าท่านอุสมานเป็นคอลีฟะห์ต่อจากท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุพอท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟทำเสร็จปุ๊บคนที่สองที่ให้สัตยาบันคือใครพี่น้องวะ ท่านอาลีบินอบีตอลิบ ที่พวกชีอะห์กล่าวหาว่าท่านอุสมานแย่งตำแหน่งน่ะแต่กลับกลายเป็นท่านอาลีบินอบีตอลิบเนี่ยให้สัตยาบันเป็นคนที่สองตามจากใครจากท่านอับดุลเราะห์มานบินอัฟเลยเพราะท่านรู้ถึงความประเสริฐของท่านอุสมานบินอัฟฟานนั่นเองโดยเหตุนี้นึ่งจึงเป็นมติเอกฉันท์ของบรรดาซอฮาบะห์หกท่านและเป็นมติเอกฉันท์ของบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ในนครมะดีนะห์ณเวลานั้นและเป็นมติเอกฉันท์ของบรรดา ผู้ศรัทธาทั้งหมดนั่นเองที่เห็นถึงความเหมาะสมว่าท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเป็นคอลีฟะห์นะครับลำดับที่สามนั่นเองและเชคก็บอกว่าและหลังจากที่ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟและท่านอาลีบินอบีตอลิบเนี่ยทั้งสองท่านได้ให้สัตยาบันกับท่านอุสมานแล้วหรือให้บัยอะห์แล้วเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ที่เหลือในนครมะดีนะห์ก็ต่างเข้ามาให้สัตยาบันหรือให้บัยอะห์กับท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานในการเป็นผู้นำนั่นเองนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สอนและเตือนให้เรารู้ถึงจุดยืนและอะกีดะห์ของเราที่มีต่อซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม